เอาอันนี้คือบ่เปิด
อืม
อืม
แบบบ้านเรา
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ของจูนชาแนลนะคะ สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุผู้สุคนนะคะ อืม เดี๋ยวเราจะมาเมาเรื่องอะไรให้ฟังกินข้าวก่อนกลับบ้านแล้วก็จะเมาอะไรให้ฟังนะคะ ตอนนี้มีดราม่าหนักมากในคอมเมนต์ YouTube ของจูนนะคะ พี่น้องคะเออ มีดราม่าหนักมากในคอมเมนต์ของจูนนะคะ อืม แต่ก็ขอบคุณนะคะ แต่ก็ขอบคุณจริง ๆนะคะ แต่ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูทำให้ยอดวิวเราเพิ่มขึ้นนะคะ พี่น้องคะอืม แล้วก็จะมาตอบความจริงว่าอะไรเป็นยังไงนะคะ พี่น้องคะอืมขอบคุณจริง ๆ ที่มาดู แล้วก็ให้ยอดวิวขึ้นเป็นหมื่นสองหมื่นสามถึงสองหมื่นนะคะ คนที่ไม่ชอบนะคะ อืม นะคะ จูนเป็นจังใดจูนก็เป็นจังสันนะคะ พี่น้องคะเดี๋ยวกินข้าวไปด้วยแล้วจะคุยไปด้วยแล้วจะอ่านคอมเมนต์ให้ฟังว่าเป็นใคร อยู่กับน้องนิวนะคะ นิว
จ้า
นิวเป็นคนเฮ็ดกับข้าว
แกงหน่อไม้
ตาม แกงหน่อไม้แบบบ้านเฮานะคะ พี่น้องคะแกงหน่อไม้แบบบ้านเราก่อนกลับบ้านนะคะ นะคะ ก่อนกลับบ้านนะคะ อืมแล้วก็สิเมาพี่น้องฟังนะคะ เป็นคลิปสั้นๆ แล้วก็จะแถลงการให้ฟังนะคะ ไข่ต้มนะคะ พี่น้องคะ ไข่ต้ม <laughs> ไข่ต้ม พากันไปกินมาและเด้พี่น้อง กิน เอ็ม เค มาและเด้
มันบ่แซ่บ
อืม <laughs> นะคะตำบักฮงนะคะ
ตักมาแม่
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปไปด้วย แล้วก็คุยกันไปด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ มาค่ะทุกคนพี่น้องขา นะคะ ต้มไข่นะคะ แกงหน่อไม้ก่อนกลับเลิงนกทายโสธรใส่ใส่อันนี้นะคะ พี่น้องใส่ยัง
อุ้ยฮ้อน
ใส่ถาดเนาะ
อืม
เออกินไปน้ำสิคุยไปน้ำนะคะ มันมีผู้ที่ไม่หวังดีกับเรา แต่เราก็ไม่ใส่ใจหรอกค่ะ แต่ก็แต่ก็อยากอยากบอกว่า นะคะ อยากบอกว่าขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คอมเมนต์ที่ไม่ดี คอมเมนต์ที่ดีเขาก็ดีนะคะ คนที่รักฉันเขาก็มีค่ะ นะคะ ถ้าคุณไม่อยากดูคุณก็ไม่ต้องดูนะคะ อ่ะเลือก
ไม่ต้องมาเม้น
ไม่ต้องมาเม้น อยู่ส่วนตัวใครส่วนตัวมัน เพราะว่าฉันเงียบมาหลายคลิปแล้วนะคะ อืมเธอสิเป็นติงทั้งไหนฉันบอกแค่ ถ้าเธอเธอสิเป็นติงทั้งไหนฉันบอกแค่ไม่แคร์นะคะ อืม สิ่งแรกจูนจะพูดให้ฟังนะ จูนอ่านในคอมเมนต์มาหมด จูนอ่านในคอมเมนต์มาหมดใน YouTube ที่จูนลงเมื่อวานนี้นะคะ พี่น้องคะใน YouTube ที่จูนลงเมื่อวานที่จูนไปแวกขนนะคะ พี่น้องคะไปแวกขนเนาะ ไปแวกขนเบิงเดอร์ เนี่ย แคปไว้ด้วย นะคะ คนดีเขาก็ดีดีนะคะตัวนี้จะเป็นคลิปตัวนี้นะคลิปตัวเมื่อวานนะ ที่จูนบอกว่าอุ้ยเยอะมากน้ำตาแทบไหลเมื่อเห็นสิ่ง เยอะขนาดนี้เลยนะคะเดี๋ยวจูนจะอ่านคอมเมนต์ให้ดูนะ จูนจะอ่านคอมเมนต์ให้ดูกินไปด้วยแล้วอ่านคอมเมนต์ให้ดู นะคะ คอมเมนต์อาจจะไม่เยอะมันก็เลยดูง่ายนะคะ พี่น้องคะคอมเมนต์อาจสิ เยอะมันก็เลยดูง่ายอ่ะ คนแรกนะคะเขาบอกว่ายังเห็นเขาของยังเห็นเขาของหนวดชัดมากดำๆอยู่นะคะจูนอยากบอกว่าจูนไม่ได้แว็กหนวด จูนแว็กขนจักแร้ และกาแว็กขนขาเพราะว่าหน้าจูนน่ะจูนอยากแว็กอยู่แล้วนะครับพี่น้องขาจูนอยากแว็กอยู่แล้วเพราะว่าแต่จูนแว็กไม่ได้เพราะว่าจูนไปฉีดโบท็อกมานะคะ ห้ามโดนความร้อนนะคะโบท็อกผู้ใดเคยฉีดผู้ใดก็ต้องหู คนมันคิดดีมันก็ดีมันบอนิว ถ้าคนมันคิดไม่ดีกับเรามันก็ไม่ดี อืมแต่ไม่อยากให้มาคอมเมนต์แบบนี้แต่ก็ขอบคุณที่เข้ามา อัพยอดไลค์ให้เรานะคะเข้ามาดูยอดวิวให้เรานะคะพี่น้องคะขอบคุณนะคะ จะนิ่งที่สุดเนี่ยคนเนี้ยฉันแคปไปแล้ว คนเนี่ย หนวดด้วยค่ะแว็กหนวดด้วยค่ะบอกไปแล้วค่ะก็คือทำโบท็อกมาไม่แว็กเนี่ย ผู้ชาย ยังไง ทำยังไงก็ออกมาเป็นผู้ชายอยู่ดีเบิ่งในสิ่ง
อืม
นะคะ คุณสมจิตนะคะเป็นผู้หญิงด้วยนะคุณสมจิตนะคะ โมกไทยสงนะ ฉันจะตาม ฉัน จะไม่ทำอะไรคุณแต่ถ้ามีมาอีกเจอกันที่สอนอค่ะ เป็นเงินสดเท่านั้น นะคะเป็นเงินเท่านั้น อย่านะคะ ฉันแต่ใจฉันเป็นผู้ยิ่งขนาดเธอเป็นผู้ยิ่งแต่ใจเธอยังยังต่ำต่มคนมาคุณมาพิมพ์แบบบางสีแทนที่คุณจะให้กำลังใจคน นะคะ
อืม
ไม่ต้องมาดูถูกคน นะไม่ต้องมาพูดให้คนอื่นถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องดู
เออ
อืม
เพื่อนหยัง
เพื่ออะไรนะคะเพื่ออยากเป็นติ่งหรือมาเกาะฉันก็ไม่ใช่คนดังข่อยก็บอกเป็นคนดังข่อยคิดของข่อยคลิป YouTube ของข่อยอยู่แล้วตลอดอยู่แล้ว นะคะ <coughs> อันนี้ไม่ได้อันนี้บ่ได้ศูนย์บ่ได้โมโหอีหยังนะคะผู้ชายกับจังใดก็ยังเป็นผู้ชายถูกต้อง
อุ้ยมันเต้น
แค่รอดบ่ ผู้ชายก็ยังเป็นผู้ชายคือเก่าถูกผู้ชายก็ยังเป็นผู้ชายคือเก่าแต่จิตใจเขาเป็นผู้หญิงแต่คุณเป็นผู้หญิง แต่จิตใจคุณมันเลวที่คุณมาพิมพ์แบบนี้ นะคะย้อนกลับไปย้อนกลับไปคิดนะคะ อืม ขอโทษขออภัยพี่น้องที่เว้า คำบอสุภาพออกไปนะครับพี่น้องคะ ขอโทษจริงๆขอโทษจริงๆนะคะแต่จูน จูนสุดที่จะทนคนอื่นถ้าเป็นเพื่อนสนิทเราไม่เคยว่านะคะอันนี้เรารู้จักกันแค่ในช่อง YouTube นะ อืม คอยสิบอกนะ อันนี้คือการบูลลี่นะ เกิดจากการบูลลี่นะ
เออคู่มือนี่เขายุคสองพันยี่สิบสองแล้วเขาบ่มีการบูลลี่กันแล้ว
นะ นะ กระเทย จะไปเปรียบเทียบกับผู้หญิง ทุกวันนี้บางคนกระเทยเก่งกว่าผู้หญิงก็มี นะ
ที่บอกว่าเมืองนอกอ่ะเขาบ่มีเพศเลย
ถูกต้องเขาไม่มีเพศแล้วนะ
อืม
อืม นะคะ
เวลากรอกเอกสารอ่ะ
อืม
บ่ต้องติ๊กว่าเป็นเพศชายเพศหญิงแล้วนะ
ถูก ห้ามมีคำนำหน้าคำว่า M ถ้ามี
อืม อืม
มีหรือมิสเตอร์ห้ามมีนะ
อืม
จะบอกไว้ก่อน นี่คือความคิดของคนแคบๆที่คิดบ่ได้นะครับพี่น้องขา
อืม อยู่ในโซเชียลอ่ะแต่ก็บ่ฮู้จักอ่านแบบ
อืม อืม
อยู่ในโซเชียลแต่ว่าไม่อ่านอะไรโลกเข้าไปถึงไหนแล้ว
เนี่ย นิว นิว นิวเป็นน้องจูนนะ จะพูดเลย ทุกคนก็เห็นแล้วคลิปที่เคยลงแล้วที่เขาเคยลงน้ำกัน
อืม
มาอยู่ด้วยกัน นิว นิวสิยูหูจักกับสังคมหลาย เพราะว่านิวเห็นงานอยู่กับบริษัทเครือข่ายใหญ่ แต่บอกเลยบอกไว้ตรงนี้นะ ถ้าคุณมาพูดให้ฉันอีกนะ
อืม
ฉันขอไปสอนอเลยก็คือเปลี่ยนเป็นเงินสด ฉันเคยไปแจ้งแล้วหลายรอบแล้ว มันมีหลายคนผู้ที่ไม่หวังดีกับเรานิว คือก็เจ้าว่าคนหักเฮาเขาก็มี คนสร้างเฮาเขาก็มี ถ้าสร้างเฮาบ่ต้องเข้ามาเบิ่งเฮา
เออนี่สร้างในกระบเบิง
ออกไปซะ อืม ออกไปซะ เจ้ามักส่องอื่นเจ้าก็ไปเบิ่งส่องอื่นข่อยบ่ได้ว่าแม่นบ่ล่ะ
ไม่ชอบ
อืม กินก่อนพี่น้อง เดี๋ยวน้องสิเสียใจวันเอื้อยบ่กิน
บ้านใดล่ะสัว
บ่ฮู้แต่ฉันจำชื่อได้ สมจิตนะข่อยแคปไปแล้ว สมจิต แคปไปจริงนะ เนี่ย
อืม
คุณสมจิตนะคะตัวเนี้ย คุณสมจิตนี้ก็คือเป็นสงสัยจะตั้งแอคเข้ามาใหม่
อืม
อืม อาจจะเป็นติงทางคุณ ผู้ชายยังไงก็ออกมาเป็นผู้ชายอยู่ดีนะคะ
อืม
ถ้าเป็นคนอื่นเขาทะลุนะ เขาด่าอะไรนะเขาด่าแบบ ไม่ปล่อยแล้วนะ อันนี้ฉันใจเย็นพอนะ ฉันใจเย็นพอนะ อืม ฝากไว้ให้คิดด้วยก่อนจะพิมพ์อะไร ทำพิมพ์ยังไงให้ทัวร์ลง พวก เอฟ ซี คนที่เขาห่างฉัน เขาก็ไปตอบแทนฉัน อืม
เออ
อืม นะคะ คิดเอาคนหักเฮาแปดสิบ คนสร้างเฮายี่สิบมันก็มี คนสร้างเฮาแปดสิบ คนหักเฮายี่สิบมันก็มี คนเฮามันบ่ได้อยู่ไปฮอดร้อยอ่า อายุไขดอก พี่น้องขาบ่อยากบ่มักข่อยก็บ่ต้องเบิ่ง เชิญค่ะ ป้ายหน้าค่ะ เธอก็ไปเบิ่งซุ่มเธอ เธออย่ามาเบิ่งฉัน นะ หน้าอยากทำจะตายนะ แต่ขอฉีดโบท็อกซ์มากขออยากหนวด หนวดนี่ การที่จะแวกได้ขอสิบอกไว้ก่อน มันต้องยาวเป็นเส้นขึ้นมา บ่แม่นอยู่เป็นต่อดำๆน่ะสิไปให้เขาคลีนออกบอกนะคะ คิดบ้าง นะ อย่าเฒ่าแต่อายุซื่อๆคอยบอกไว้ก่อน คนเฮามันมีเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันด้วย แต่อย่าคิดว่าเจ้าสิบ่ตายนะเจ้าบ่ตายมือนี้คนเฮามันหูแต่มือเกิดแต่บ่หูมือตายแต่ย่างไปจะถึงรถชนเจ้าก็ตาย ถ้าบอกซ้ำนั้น อย่าองค์แม่ลงศูนย์แล้วนะ พยายามปล่อยผ่านแล้วปล่อยผ่านแต่ก็ขอบคุณทำให้เรามียอดไลค์ยอดวิวขอบคุณนะคะ โอเค คลิปนี้เอาไว้สำนีมันสิญาว่าเท่าไหร่ยายหางเดี๋ยวรถจะสิมาหับแล้วนะคะ อืมกินข้าวก่อนเจอกันที่ยโสธรพรุ่งนี้ นะ เจอกันที่ยโสธรพรุ่งนี้นะคะ อืมเก็บของช่วยลูกสาวแล้วก็เอาของไปฝาก น้องๆทุกคนนะคะแล้วก็เปิดวงนะคะไม่แคร์ค่ะ no สน no care ค่ะ ผู้หญิงมีหนวดเยอะแยะ นะคะ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ ศูนย์